คุรุมิ เจ๊สุดแซ่บ ในดวงใจ ปะทะอายาโนะโคจิ เด็กเบียวซิกมา เบียวซิกมา คุณว่าใครจะชนะ เจ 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 ควยเจ ใช่แล้วครับไม่ต้องสงสัย พลังของเจมันยิ่งใหญ่บุ้มลูกพี่ตาย ตายลูกพี่ตายเรียบร้อย มึงได้คำตอบสินะว่าลูกพี่กับเจ๊ใครใหญ่กว่ากันใช่ เจ๊ใหญ่สุดดิ เจ๊ใหญ่ ใหญ่กว่าเจ๊ใหญ่กว่าลูกพี่ไอ้น้อง จำใส่หัวไว้ อันนี้หมอยเจ๊ หมอยแต่เป็นหมอยของเจ๊เจ๊หมอย